สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำนะครับ ทุกวันเลยครับ ช่วงนี้กับ tonkza รีวิวนะครับสี่นาทีรีวิว อยู่แถวๆสี่เนี่ยแหละ จะเอาให้ได้ วันนี้ tonkza รีวิวจะมารีวิว Mi Smart Speaker นะครับลำโพงตัวนี้เนี่ยเป็น Smart Speaker ก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วเป็นลำโพง smart นะครับ แต่ว่าเป็น Google ได้มาสักพักหนึ่งแล้ว น่าจะเกือบเดือนแล้ว เมื่อก่อนผมเห็นมันตัวหนึ่งประมาณ พันหกร้อย พันเจ็ดร้อย แต่ว่าตอนนี้เขาเซลล์อยู่ เก้าร้อยเก้าสิบ ในกล่องเนี่ย กล่องก็จะมาเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาเลยนะครับ ในกล่องไม่มีอะไรเลยนอกจาก ตัวนี้กับปลั๊ก ให้ดูปลั๊กก่อน คือลำโพงตัวนี้ครับ มันไม่ใช่เป็นลำโพง wireless หมายถึงว่ายังไงก็ต้องเสียบปลั๊ก ไม่ใช่เป็นลำโพงแบบว่ามีแบตเตอรี่ เขาก็จะมีปลั๊กมาให้ก็ ยาวประมาณหนึ่งนะครับ แต่มันก็ยังไงก็ต้องอยู่ใกล้กับตัวปลั๊กอยู่ดี แล้วก็ปลั๊กเนี่ยจะเป็นลักษณะของปลั๊กแบบเกาหลี ปลั๊กยุโรป แต่ก็ใช้กับบ้านเราได้ คือปลั๊กที่มียื่นๆอย่างเงี้ย มันเป็นปลั๊กแบบปลั๊กพวกเกาหลี สังเกตดูวัสดุเขาดีนะครับ ทำออกมาดีเลยนะครับ แล้วก็มีอันนี้คือของศูนย์ไทยเลยครับ มีภาษาไทย มีมอกเรียบร้อยนะครับ หัวปลั๊กอันนี้ก็เป็นเป็นหัวแบบธรรมดา เหมือนปลั๊กหม้อแปลงทั่วไปนะครับ แล้วก็สีขาว มีสีดำด้วยนะ แต่ตอนนี้ที่ขายมีแต่สีขาว มาดู detail ในส่วนของลำโพงนิดนึงครับ ตัวลำโพงจะขนาดประมาณนี้เลย แต่ถ้าเทียบกับฝ่ามือเทียบกับมือถือแล้วกันครับ อันนี้ iPhone สิบสอง Pro Max ประมาณเตี้ยกว่าหน่อยนึง หน้าตาเนี่ยคล้ายๆกับลำโพงยี่ห้อ Sonos จริงๆแล้วผมอยากได้ตัวนั้นแต่ว่าตัวละหมื่น ไอ้นี่ถูกกว่าถูกกว่าสิบเท่า จะเป็นรีลีเป็นก้อนๆอ้วนๆอย่างนี้ แต่ตัวลักษณะดอกเนี่ยเขาจะมีดอกอยู่แค่ตรงนี้แล้วก็แล้วก็พุ่งไปนะครับ ตัวนี้ตะแกรงอ่ะคล้ายๆคล้ายๆของ Sonos เลยนะครับ แต่เป็นโลหะ ข้างบนนี้เป็น control ของเขามีรูรับไมค์ บนล่างนะครับ ปุ่ม play ปุ่มไมค์ คือลำโพงพวกนี้เวลาที่เสียบแล้วอ่ะไม่มีปุ่ม power นะครับ เสียบปุ๊บไฟเข้าเลย ทันทีก็จะแวบๆแบบนี้ เหมือนกำลัง connect อยู่ คือในการซื้อมาครั้งแรกอะครับ มันจะต้องเชื่อมต่อกับ Google Home แบบนี้ นะครับ ตัวมือถือเราอะให้ต่อ Wi-Fi ไว้บ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอะครับเขาจะเป็น Wi-Fi สองจุดสี่ กับ Wi-Fi ห้าจี ใช่ไหมครับ อุปกรณ์พวกนี้ส่วนใหญ่จะรองรับแค่ สองจุดสี่ มันจะมีบางอันที่ได้ ห้าจี เหมือนกัน วิธีคือเราก็เอามือถือเราอะต่อคลื่น สองจุดสี่ ไว้ก่อน แล้วก็ทำตามขั้นตอนของเขานะครับ ในการที่จะ add device เข้าไปเหมือนเปิดแล้วก็หาแล้วก็เจอกันอะไรอย่างเงี้ยมันมี step ของมันอยู่ไม่ยาก เขาจะเป็นลำโพงสำหรับ Spotify นะครับ ไม่มี Apple Music แล้วก็ไม่มี AirPlay แต่มี Bluetooth เวลาเราเล่น Spotify สมมุติเราใช้ manual เลยเนี่ย เราเปิดจากมือถือ แล้วเราเปิดเพลงเงี้ยนะครับ ตอนนี้มันออกที่มือถือใช่ไหม แล้วเราเลือก device ได้มันจะมีขึ้นมาเนี่ย ผมตั้งชื่อมันว่า Living Room Speaker อันนี้เสียงออกตัวนี้ละ
รู้ตัวอีกทีในใจมีแต่คำถามมากมายเกินจะทนไหวบอกฉัน เล่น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 
คือตอนนี้เราเป็นแค่เพื่อนกัน และฉันแค่คิดอยากมีสิทธิ์มากกว่านั้น
ให้ลองฟังเสียง
งั้นเธอคือเพื่อนสนิทของฉันเป็นอะไรบอกฝันดีก่อนนอน คิดมา
ลักษณะเสียงเนี่ยครับรีวิวเรื่องเสียงนิดนึง เสียงตึบได้ แต่แหลมเนี่ยน้อยนะครับ แล้วก็เอาจริงสุดท้ายแล้วตอนนี้คือมันผมเริ่มรู้สึกว่ามันอู้อู้เสียงมันไม่ใส มันสามารถซื้อมาอีกลูกหนึ่งแล้วต่อเป็นสเตอริโอออกคู่กันได้นะครับ แล้วก็หน้ากล่องเขาบอกว่าเป็น ดี ที เอช Certified ผมว่ามัน Quality แต่ก็นะ ก็ไม่ถึงพันน่ะ ข้อดีคือเอาไว้แบบคุยได้ เวลาผมใช้เนี่ยคือเข้าบ้านมาปุ๊บผมก็จะบอกว่าโอเค Google play some music
Playing some music on Spotify.
กันหรือเปล่าเจอแบบนี้ไปฉัน
เขาก็เขาก็จะเล่นเพลงที่มันอยู่ใน Spotify ที่เราเล่นคาไว้ตะกี้นะครับ โอเค Google pause music อันนี้เพลงก็จะดับไปก็จะหยุดไปเพราะเราบอกให้เขาหยุดนะครับ ทีนี้เนี่ยคือถ้ามันอยู่ใกล้ขนาดนี้จริงๆในการใช้งานจริงก็ใช้ปุ่มแตะเนี่ยง่ายกว่าอย่างเงี้ย
ว่าที่ฉันยืนเธอยืนที่เดียวกันไหมถ้าเธอ
มันก็ได้นะครับ แต่ว่าพวกนี้มันก็คือเอาไว้อยู่ไกลๆ โอเค Google Play Linkin Park
Got it. Here's a Spotify playlist called This is Linkin Park.
แล้วก็เห็นเขาบอกว่ามีถาม ถามเรื่องสภาวะอากาศนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยก็เป็น Google Assistant เลยนะครับ โอเค Google How the weather today
Today in Bangkok, there'll be thunderstorms with a forecast high of thirty-four and a low of twenty-six. Right now it's thirty-four degrees and partly cloudy.
ตอนนี้ก็สามสิบสี่องศานะครับกำลังร้อนๆเลยกำลังแบบว่า เปรี้ยงๆเลยเนี่ยครับ แดดเปรี้ยงเลยครับตอนนี้ เสียงมันอู้เนาะฟังยากเหมือนกันเมื่อกี้นี้ลองฟังดูเขาก็พูดว่าสักคล่องคิดซะว่ากูเป็นฝรั่งนะครับแต่ก็ยังพอจับความได้นะครับเสียงมันอู้ๆไปนิดนึงแล้วก็อีกอันนึงเป็นฟังก์ชันซ่อนเร้นซึ่งหลายคนไม่ใช่หลายคนหรอกผมนี่แหละผมชอบฟังเพลงจาก Apple คือ Apple Music เสียงดีกว่า Spotify แบบห่างไกลแล้วตอนนี้ แต่ Spotify เนี่ยผมก็ยังมีไว้เพราะว่าแชร์กับเพื่อนก็ถือว่าถูกมากนะครับแล้วก็ playlist เขาดีครับสมอตทุย Spotify เนี่ย playlist ดีกว่ามัน friendly กว่าคำว่าดีกว่าคือมัน friendly กับเรามากกว่าคือคนเราจะดีอะไรมันจะดีจะเลวกับเราคืออันไหนที่มันเข้ากับเราเราก็ว่าดีนะครับมันต่อบลูทูธได้แต่เขาไม่ได้มีปุ่มธรรมดาลำโพงพวกนี้จะต้องมีปุ่มตัว B อยู่ใช่ไหมเขาใช้เสียงสั่งเวลาจะสั่งบลูทูธก็บอกว่า โอเค Google turn on Bluetooth นะครับ
Sure, looking for paired devices.
แล้วเราก็ค่อยเข้าบลูทูธของมือถือหรือของอุปกรณ์เรา
Bluetooth is connected to T Z Mac Mini.
อ่ะซึ่งตอนนี้ผมต่อกับคอมไว้เขาดูดเข้าแล้วเรียบร้อย สรุปนะครับ ตอนแรกได้มาเนี่ยผมคุยกับเพื่อนเลยบอกโอ้ยถูกซื้อโปรยไว้ตามห้องเลยนะครับ จะได้เป็นแบบว่า seamless speaker นะครับ ก็คือเพลย์ทีนึงแล้วแบบห้องนี้ก็ดังห้องนั้นก็ดังอะไรอย่างเงี้ย พอใช้มาสักพักอ่ะในความรู้สึกผมตอนนี้คือเสียงมันอู้อ่ะ มันไม่เพราะ มันเปิดไว้แบบเปิดแก้เหงาได้ แต่ว่าเสียงมันออกอู้ ฟังเพลงแล้วมันไม่ไม่ได้นะครับ ก็เลย ได้การเรียนรู้ใหม่เหมือนกันว่า คือแรกๆมันอาจจะเป็นแบบมันเป็นสิ่งใหม่นะตื่นเต้นดีใจอะไรเงี้ยเราไม่เคยเจอนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงก็ถือว่าใช้ได้ แต่พอมันอยู่กับเราไปนานๆเนี่ย พอมันพอมันมีมีความแบบ อะไรที่ไม่ถูกใจนิดนึงอะ แล้วพอมันถูกอะเราก็จะรู้สึกว่า มันก็ ไม่ต้องใช้มันก็ได้ไว้ก่อน หรือเอาไปให้ใครก็ได้ หรือแบบลงขายต่อก็เดี๋ยวก็มีคนซื้อเพราะว่ามันถูกมากอะไรเงี้ย หรือแบบถูกมากก็ลงขายต่อก็ไม่คุ้มอีก ขายของในเน็ตเดี๋ยวนี้ก็ลำบากอะไรเงี้ย มันก็ยากเหมือนกันครับ สุดท้ายแล้วตอนนี้ในใจผมยังไงก็อยากยังอยากได้ Sonos อยู่ดีนะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าซื้อบ่อยแล้ว ซื้อมาขายไปบ่อยมากครับ เพราะว่า ไม่ได้มีเงินถุงเงินถังนะครับ บางทีเราไม่ได้ใช้เราก็ไม่รู้จะวางไว้ทำไม เราก็เราก็ขายไป นี่วันนี้เพิ่งขาย iPad Pro ได้นะครับ เพราะว่าอยากได้ตัวใหม่แล้วที่ เคยรีวิวไปนะครับ รอแล้ว เดี๋ยวจะได้เลิกไปซื้อตัวแบบพี่แหม่มมามั่งแล้ว จะได้มารีวิวครับ เรื่องของเรื่อง สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ